สวัสดีครับ ผมนายเกรียงไกรเจียวพ่วง นักประชาสัมพันธ์ปฏิบัติการ สังกัดส่วนบริหารกิจการโทรทัศน์ภาคกลาง จังหวัดกาญจนบุรี NBT กาญจนบุรี กรมประชาสัมพันธ์สำนักนายกรัฐมนตรีครับ ความภาคภูมิใจของผมครับ ผมจากครูจ้างครับ มาเป็น ลูกจ้างกรมประชาสัมพันธ์นายช่างไฟฟ้า มาสอบเป็นนายช่างไฟฟ้ากรมประชาสัมพันธ์และสอบขึ้นเป็น นักประชาสัมพันธ์ ได้ ผมใช้เวลา 10 ปีครับผมจึงทำเรื่องที่ผมทำมาทำรายการครับ รายการผมคือรายการรู้ทันไอทีรายการของผมความหมายคือไอทีของผมคือข้อมูล ผมเจอข้อมูลที่ผมทำมา 10 ปีครับ ในการสอบทั้งนายช่าง ทั้งนักประชาสัมพันธ์เอามาเล่าเอามาส่งต่อ จน มีลูกศิษย์ครับ ที่เป็นลูกศิษย์ผมที่สอนตั้งแต่ผมเป็นครูที่ผมสอนมา ตอนนี้ครับ มารับราชการอยู่กับผมแล้ว หลายคนถึงผมไม่สอนมาก็มาเป็น เพื่อนร่วมงานกันหลายคนแล้วครับ รวมถึงมาเป็นนักประชาสัมพันธ์เป็นนักสื่อสารมวลชนหลายคนทั้งกรมเลยครับ นี่แหละครับคือสิ่งที่ภาคภูมิใจที่สิ่งที่เลี้ยวมา สิ่งที่พยายามมาหลายสิบปีครับ จนทำให้คนอื่นได้มาเป็นเหมือนผม และก็พัฒนาขึ้นไป รวมถึงผมก็ยังส่งต่อความรู้ ในเรื่อง IT ให้กับคนอื่น เพื่อให้คนรู้ทันและไม่โดนหลอก มันเป็นการภาคภูมิใจมากว่างานของผม งานกรมประชาสัมพันธ์ช่วยคนได้มากมาย ผมจึงภูมิใจกับงานนี้มากครับ และอยากส่งต่อมันไปเรื่อยๆ จนผมทำเพิ่มก็คือหัวข้อ 2 ของผมนั่นแหละครับ ก็คือการทำ creator การสอนคนให้เป็น creator YouTuber เป็น TikToker และผมก็ลุยในการสอนครับ นอกจากสอนในที่ทำงานแล้ว ก็คือสอนให้น้องๆได้ทำจนมีคลิปมากมายขึ้นมาครับ มียอดวิวเป็นล้านหลายคลิป และจนได้รางวัลระดับประเทศก็มีหลายครั้ง เห็นไหมครับ การทำงานของเรากรมเรามีประโยชน์มากมาย และยิ่งเราเก่งดีดัง เราจะช่วยคนได้มากมาย โอกาสเราก็มากมาย นั่นแหละคือสิ่งที่ผมอยากส่งต่อ และผมนะครับในการสอนในการทำ creator ในการทำคอนเทนต์ผมจะได้เรื่องคอนเทนต์ที่ดี และเรื่อง story เรื่องราว ผมจากคนน้ำหนัก100 กว่าโลครับ จนเหลือเท่านี้ได้ เพราะผมเข้าใจอาหาร ผมทำขนมปังครับ เพื่อให้คนเข้าใจว่าโอ้มันทำอย่างนี้สิ และพอถึงเวลาลดแป้งได้ ลดน้ำตาลได้ คุณจะอยู่ท้องเพราะ มันอิ่มและมันไม่โหย ผมจึงจะนำขนมปังไปให้ทุกคนไปแจก และก็ไปสอนวิธีการทำคลิปตัดเรื่องราว ข่าวสารหรืออะไรก็ตาม ถ้าเราเล่าจากที่เราเชื่อเรารู้เราแม่น ใครก็ฟังใครก็เชื่อ ใครก็ชอบ และพอถึงเวลามันก็จะขายได้เองอัตโนมัตินั่นแหละครับ จงเริ่มเชื่อและเริ่มศึกษาและลงมือทำสุดท้ายคุณถึงทุกฝันแน่นอนครับ และผมจะนำเรื่องราวดีๆมาส่งต่อแรงบันดาลใจให้ทุกคนจริง ๆ ครับ นั่นแหละครับ คือสิ่งที่ผมภาคภูมิใจว่า ผมเป็นครู เป็นช่าง เป็นนักประชาสัมพันธ์ที่สร้างแรงบันดาลใจให้คนได้มากมาย